ตัดแต่งกิ่ง ให้ในตรงพุ่มมันเตียน ครับ
ทั้งหมดกี่ต้นที่ปลูกเนี่ย
หกร้อยต้นครับ
ช้าๆนะ
ครับสวยแล้ว ประมาณสามปีครึ่ง
ต้นเนี้ยสามปีแล้วเหรอ
ครับ
อืม
ตรงแรกไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะสุกหรือไม่นะว่าไม่สุกมากว่า
เอง
ดีน้ำเวลาจะเอาก็ปิด ที่ เทวดาช่วยเลี้ยงให้แต่ปีที่แล้วแย่ อายุสี่เดือน ปีครึ่งหรือว่าสองปีโอเคแล้ว ไม่เหมือนปลูกเม็ดปลูกเม็ด
ต้นหนึ่งจะได้สักกี่ลูกนะ
เป็นกิ่งเสียบยอด
อ๋อนั่นเขาเรียกกิ่งต่อ
ได้ช่องลูกเจ้านั้นแหละแหละหวานเลยนุของของรุ่นก้นมันลงอยู่มันเลื่อยอยู่ ครับ ยาง แข็งเป็กอยู่เลย อ่าโอเค ครับ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียวจะจ้างก็ไม่มีคนเอา
ทำไมอ่ะ
คนมันไปตัดยางกันหมด ตัดนี่ลุง ครับ เอาอีกสี่เดือน มาตอนอีกสี่เดือนจะให้ค่าสปอนเซอร์ เดี๋ยวจะเก็บบัวให้น้องกันหน่อย ตัวตัวเสริมเหรอ มันก็ใหญ่แค่นี้เลยเนาะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโบอิงอะไร อันนี้ขายมัน แบบผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียง บอกเขาด้วยว่านี่สวนคุ้งครองงัว ผมปลูกมา ไล่ไล่ไล่ปีเลยครับไล่ปีเลยครับคือปลูกมาตั้งแต่เล็กๆและปลูกมาตั้งแต่รุ่นพอเอรุ่นทวดรุ่นพอและก็รุ่นผม นี่ปลูกมาสามรุ่นแล้ว ครับก็เรื่องส้มจุก พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดแต่ก่อนมันเป็นหน้าร้างแต่ว่าผมมาขุดยกรองทำแบบไรหน้าสวนผสม ทั้งหมดสิบสองไร่ครับ ครับ
แล้วแล้วปลูกปลูกส้มจุกครับ
ปลูกส้มจุกประมาณหกร้อยต้น พันธุ์พื้นเมืองดังเดิม เมืองจะนะโดยตรงเลยพันธุ์พันธุ์ดังเดิม รสชาติความหอมของกลิ่นและขนาดของผลจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากไหนเลยนี่คือของแท้ ครับ ส้มสายพันธุ์นี้เป็นส้มสายพันธุ์ดังเดิมแต่เคยสร้างเชื่อและเป็นอัตลักษณ์แห่งเมืองจะนะมาตั้งแต่ครั้งทวดครั้งโป้ครั้งทวดแต่ว่าพ่อว่าเกษตรกรรุ่นโลกรุ่นล้านไม่เคยขายปลูกกัน ตำนานนั้นเองคำว่าส้มจุกเมืองจะนะเกือบจะเหลือไว้เป็นเขตตำนานเลยครับแต่วันนี้ผมคิดจะอนุรักษ์เพื่อการฟื้นฟูส้มสายพันธุ์นี้ให้ ลบมา เหมือนดังเดิมสักที่ก็แล้ว เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่อำเภอจะนะมันไม่ค่อยเคยปลูกกันซะแล้ว เพราะว่ามันมีไม้ตัวเอิ้นข้ามาแทนจีเป็นลองกองจีเป็นมังคุดจีเป็นทุเรียนข้ามาแทนหมดแล้วโดยเฉพาะยางพารามันบุกจนว่าส้มจุกไม่มีเทจะเดินแล้วในอำเภอจะนะแห่งนี้ครับผม จุดประสงค์ใหญ่คือต้องการอนุรักษ์สายพันธุ์อย่าให้มันสูญหายไปจากพื้นที่แห่งนี้นั่นคือจุดประสงค์ดังเดิมผมครับ